พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
มาทำสเต๊ะกันนะครับ แต่วันนี้เราไม่ทำหมูสเต๊ะเราจะทำเป็นไก่สเต๊ะและวันนี้ไก่สเต๊ะของเรามากับรสชาติของมัสมั่นบอกเลยว่าอร่อยมากๆต้องลองครับ พริกแกงแม่พลอยนะครับซองหนึ่งเนี่ยอยู่ด้านในนะครับเขาจะมีทั้งหมดห้าสิบกรัมเดี๋ยวเราจะใช้หมดเลยนะครับแต่เราจะแบ่งออกมายี่สิบกรัมก่อนยี่สิบกรัมแรกนะครับเราจะใช้สำหรับในการหมักไก่ครับผมไก่วันนี้เราใช้เป็นสะโพกไก่นะครับใช้แบบที่มีติดหนังด้วยนะครับตามด้วยกะทินะครับกะทิของชาวเกาะนะครับวันนี้เราใช้เป็นแบบพาสเจอไรส์ครับผมเราใช้อยู่ที่ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับเพิ่มเติมด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับนวดครับผมพริกแกงของแม่พลอยนะครับมีหลากหลายพริกแกงมากนะครับมัสมั่นก็เป็นอีกหนึ่งพริกแกงที่ต้องบอกเลยครับว่ามีความโดดเด่นแล้วก็เป็นที่นิยมครับรสชาติของเขาเนี่ยจะเป็นรสของมัสมั่นแบบดั้งเดิมนะครับในตัวพริกแกงนะครับเขาจะมีส่วนประกอบของเกลือมาแล้วเล็กน้อยดังนั้นส่วนที่เราใช้หมักไก่เนี่ยครับมันจะค่อนข้างเข้มข้นใช่ไหมครับดังนั้นเวลาที่เราหมักไก่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่เกลือหรือใส่น้ำปลาเพิ่มนะครับนวดชิ้นไก่ครับผมโอเคครับนวดเสร็จแล้วนะครับเราจะพักไว้ที่อุณหภูมิห้องไม่ต้องแช่เย็นนะครับเราจะหมักเขาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับซึ่งสเต๊ะสูตรนี้เราจะเสิร์ฟมากับอาจาดด้วยเดี๋ยวเรานะครับจะทำน้ำอาจาดสำหรับส่วนประกอบของน้ำอาจาดนะครับเราจะมีน้ำตาลทรายมีเกลือน้ำส้มสายชูข้าวนะครับเราใส่หม้อตั้งไฟครับ เราก็จะนำออกมาพักให้เย็นลงนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำตัวน้ำจิ้มสเต๊ะกันเลยครับสำหรับตัวน้ำจิ้มนะครับเราจะใช้กะทิทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะครับในส่วนประกอบของตัวน้ำจิ้มนะครับความข้นของเขาจะมาจากหอมเจียวที่เราป่นหยาบๆด้วยนะครับ เอาละครับทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับในหม้อนะครับเราใช้ไฟอ่อนๆนะครับน้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะครับพริกแกงที่เหลือนะครับในซองเราก็จะเหลืออยู่สามสิบกรัมนะครับ เราผัดพริกแกงให้หอมนะครับกะทินะครับใส่ลงไปทีละน้อยครับ หลังจากที่เราใส่กะทิหมดนะครับปรุงรสนะครับน้ำตาลปี๊บครับรสชาติถั่วของพลมาจาก peanut butter นะครับถ้าใครจะใส่เป็นถั่วป่นก็ได้เช่นเดียวกันครับน้ำมะขามเปียกและหอมเจียวนะครับที่เราได้บดไว้ สีสันน่ารับประทานมากนะครับเอาละพอเขาเดือดอีกครั้งนะครับก็ลดไฟนะครับผัดตัวน้ำจิ้มสเต๊ะมัสมั่นของเรานะครับต่อสักหนึ่งนาทีนะครับก็ใช้ได้แล้วครับไก่ของเรานะครับหมักได้ยี่สิบนาทีแล้วซึ่งเมื่อกี้ตอนที่หมักไก่นะครับพลก็ได้เอาไม้แช่น้ำไว้ด้วยนะครับในการย่างตัวไก่สเต๊ะของเรานะครับเราสามารถย่างบนกระทะที่เป็นรอย่างนะครับถ้าเผื่อเราย่างแบบนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาไม้มาแช่น้ำแต่ถ้าเผื่อเราย่างบนเตาย่างนะครับเตาไฟหรือเตาถ่านก็ตามเราจะต้องเอามาแช่น้ำนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อไม้แห้งเนี่ยเราย่างไปสักพักหนึ่งไม้เขาจะหักนะครับแต่การแช่น้ำเนี่ยก็จะทำให้เวลาที่ไปย่างไม้เขาก็จะไม่ไหม้หักง่ายครับเดี๋ยวเราก็จะเสียบชิ้นไก่นะครับก็จะเสียบเยอะเสียบน้อยแล้วแต่ตามความต้องการของเราเลยครับ น้ำซอสของเราตอนนี้อุ่นๆนะครับจัดเสิร์ฟครับผมน้ำอาจาดนะครับแตงกวาพริกแล้วก็หอมแดงครับ เสร็จเรียบร้อยครับดูเผินๆนะครับก็จะเหมือนไก่สะเต๊ะทั่วไปแต่จริงๆแล้วสูตรนี้มีดีกว่าครับเพราะว่ามากับรสชาติของมัสมั่นครับและนี่ก็คือมัสมั่นไก่สะเต๊ะลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ